ตลาดใต้หรือตลาดสดเทศบาล1นะครับ เป็นตลาดโบราณที่มีความเก่าแก่ที่สุด เพราะเป็นตลาดแห่งแรกของจังหวัดพิษณุโลกครับ ชุมชนแชมเปี้ยนของเราวันนี้มาอยู่ที่ตลาดใต้จังหวัดพิษณุโลก
ตลาดใต้เป็นตลาดเช้าที่ชาวบ้านจะนำเอาของมาขายตั้งแต่ตี 4เสน่ห์ของที่นี่ก็คือพ่อค้าและแม่ค้าจะนั่งขายแบกระดินแบบนี้เลยครับ และที่สำคัญที่นี่พ่อค้าแม่ค้าก็มีความน่ารักและเป็นกันเองมากๆ เพราะเขาจะรู้จักกันห่วงกันเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันเลยครับ แล้วที่ขึ้นชื่อเลยนะครับก็คืออาหารพื้นบ้าน รวมไปถึงขนมไทยโบราณที่หากินได้ยากอีกด้วยเช่นกัน
วันนี้นะครับเราก็ได้ทำความรู้จักกับตลาดใต้กันคร่าวๆแล้วนะครับ อยากจะบอกว่าตลาดใต้ของเราเนี่ยก็มีขนมโบราณอยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่คู่กับตลาดใต้มากว่า 60 กว่าปี ขนมชนิดนี้คือขนมแดกงาครับ ขนมที่ทำจากข้าวเหนียวชนิดนี้จะมีหน้าตาเป็นยังไง ก็ไปติดตามกันเลยเลยครับ ขนมแดกงาร้านป้าตุ่ม ขายมาตั้งแต่รุ่นคุณแม่จนมาถึงรุ่นป้าตุ่ม ปัจจุบันนี้ร้านป้าตุ่มเป็นเพียงร้านเดียวที่ยังทำขนมแดกงาขายอยู่ในตลาดใต้ของเรา ซึ่งขนมแดกงาของป้าตุ่มเนี่ยเป็นขนมสูตรโบราณแท้แน่นอนครับ เพราะป้าตุ่มเขาเอาข้าวเหนียวมานึ่ง แล้วก็เอามาตำให้เป็นเนื้อเดียวกัน นั่นก็คือแป้งครับ ปัจจุบันนี้บางที่เขาใช้แป้งข้าวเหนียวสำเร็จรูป ความแตกต่างคือมันให้รสชาติความหอมความอร่อยไม่เหมือนกันครับ สำหรับครกที่ป้าตุ่มใช้ตำนะครับ เป็นครกในตำนานก็ว่าได้เลย เพราะว่าเป็นครกที่มีอายุเก่าแก่มาก และมีมาก่อนที่ป้าตุ่มจะเกิดซะอีกครับ จนปัจจุบันป้าตุ่มก็ยังคงใช้ครกนี้ทำขนมขายอยู่ครับ ขนมแดกงาบางที่อาจจะมีใส่ไส้ด้วยนะครับ อย่างที่บอกครับว่าของป้าตุ่มเป็นสูตรโบราณในพื้นถิ่นของบ้านป้าตุ่มเอง ก็เลยไม่มีไส้ แต่จะมีเครื่องจิ้มคืองาที่เขาตำผสมกับน้ำตาล เมื่อกินเข้าไปแล้วจะรู้สึกหอมงา แป้งก็เหนียวนุ่มเหมือนโมจิที่ไม่มีไส้เลยครับ และนี่แหละครับที่เขาเรียกว่าขนมแดกงาที่มีอยู่ที่ตลาดใต้พิษณุโลกบ้านเราครับ ตลาดใต้ยังเป็นแหล่งศูนย์รวมอาหารและขนมหายากนะครับ และยังมีขนมโบราณชนิดอื่น ๆ อีกให้ทุกท่านได้เลือกสรรนะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวชมวิถีชีวิตของตลาดนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับมาสัมผัสกับวิถีชีวิตของชาวตลาดใต้นะครับ วิถีชีวิตของบรรยากาศที่เก่าแก่และมีเสน่ห์แห่งหนึ่งใจกลางเมืองพิษณุโลก ผู้คนที่นี่น่ารักและเป็นกันเองมากๆเลยครับ ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวตลาดใต้กันเยอะๆนะครับ